สวัสดีค่ะ ตลาดวันนี้ถ้าให้สรุปในประโยคเดียวนะคะก็คือ เงินมันดุขึ้นค่ะ
ดุขึ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือคนกล้าเสี่ยงกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ดูง่ายๆ คือเงินไหลออกจากของปลอดภัยอย่างทองคำกับพันธบัตร แล้วก็วิ่งเข้าตลาดหุ้นกันใหญ่ แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้วิ่งเข้าที่เดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่เลยครับ วันนี้เรามีจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ ๆ อยู่ เอ่อสี่ชิ้นที่ต้องมาต่อกันให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ชิ้นแรกก็คือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจสหรัฐที่อยู่ๆ ก็กลับมาแข็งแกร่งซะอย่างนั้น จนทำให้นักลงทุนต้องคิดใหม่ทำใหม่เรื่องทิศทางดอกเบี้ย
อืม
ชิ้นที่ สอง คือเรื่องของบริษัท เอ ไอ สุดแสบอย่าง Palantir ที่ผลประกอบการออกมาสะเทือนวงการ ชิ้นที่ สาม เป็นข่าวลือระดับ อาจจะเปลี่ยนโลกเลย คือการรวมร่างกันของ SpaceX กับ xAI ของ อีลอน มัสก์
โห
และชิ้นสุดท้ายคือเกมการเมืองทั้งในและนอกประเทศ ที่อาจจะชี้ชะตาทิศทางตลาดได้เลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เราจะมาค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์เหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อหาคำตอบว่าเบื้องหลังข่าวและตัวเลขพวกนี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่กันแน่ งั้นเรามาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลย ที่บอกว่าเงินมันเปลี่ยนทิศทางนี่มันเป็นยังไงคะ คือที่เห็นชัดๆ วันนี้นะคะ ดัชนี S&P 500 บวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ที่ฉันว่ามันน่าสนใจกว่านั้นคือไส้ในของมัน
ครับ
เพราะกลุ่มหุ้น เจ็ด นางฟ้าหรือ Magnificent Seven แทบไม่ขยับเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ช่วยทวนนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า เจ็ด นางฟ้านี่มีใครบ้าง เผื่อบางคนอาจจะลืมไปแล้ว
ได้เลยครับ กลุ่ม Magnificent Seven ก็คือหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เจ็ด ตัวที่ขับเคลื่อนตลาดมาตลอดปีที่แล้วครับ มี Apple Microsoft Alphabet หรือ Google Amazon Nvidia Meta และก็ Tesla ครับ
ค่ะ
การที่หุ้นกลุ่มนี้ซึ่งเป็นเหมือนหัวรถจักรของตลาดมาตลอด กลับนิ่ง ๆ แต่วันนี้ดัชนี Dow Jones ที่เป็นตัวแทนของหุ้นอุตสาหกรรมดั้งเดิม กลับพุ่งแรงเอ่อ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ไปหาหุ้นกลุ่มอื่นที่น่าจะได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจที่กำลังจะดีขึ้นจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่านักลงทุนเริ่มมองหาดาวดวงใหม่ๆ นอกเหนือจากเจ็ดนางฟ้าแล้ว แล้วอะไรเป็นตัวยืนยันความคิดนี้ของตลาดล่ะคะ
ๆ คำตอบอยู่ในตลาดพันธบัตรเลยครับ วันนี้เราเห็นคนเทขายพันธบัตรรัฐบาลกันเยอะมาก
อืม
พอคนเทขายเยอะๆ ราคาพันธบัตรก็ตก ซึ่งมันทำให้ผลตอบแทนหรือ Bond Yield สำหรับคนที่จะซื้อใหม่ มันสูงขึ้นครับ
ค่ะ
อย่างพันธบัตรอายุ สิบ ปี ผลตอบแทนขยับขึ้นมาที่ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์พอผลตอบแทนของสินทรัพย์ที่แทบจะไร้ความเสี่ยงมันน่าดึงดูดขนาดนี้ มันก็เลยเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดูดเงินออกจากสินทรัพย์เสี่ยงอื่น
อ๋อ นี่คือการที่ตลาดส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า ฉันไม่คิดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะรีบลดดอกเบี้ยเร็ว ๆ นี้แล้วนะ
ตอนนี้ตลาดมองข้ามไปถึงเดือนกรกฎาคมแล้วด้วยครับ
โห ผลกระทบมันเป็นลูกโซ่เลยล่ะคะ พอคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยเปลี่ยนไป เงินดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้น
จุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการแข็งค่าในรอบ สอง วันที่แรงสุดตั้งแต่ปีก่อนเลย แล้วก็ไปกดดันค่าเงินสกุลอื่น อย่างยูโรกับเยน ทีนี้พอเงินดอลลาร์แข็ง ทองคำที่ซื้อขายกันเป็นดอลลาร์ก็เลยโดนเทขายทำกำไรออกมาหนักเลย ดิ่งลงไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์
เยอะมากนะครับนั่น
ส่วนน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ร่วงไป สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์เพราะมีข่าวว่าทรัมป์กำลังไปเจรจากับอิหร่าน ความเสี่ยงในตะวันออกกลางเลยลดลงไปอีก
ทั้งหมดนี้มันวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเดียวกันเลยครับ คือความเชื่อมั่นที่จู่ๆก็พุ่งพรวดขึ้นมาในตลาด
เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าอะไรคือตัวจุดประกายความเชื่อมั่นนี้ ตัวเลขเศรษฐกิจดีมันก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่การที่ตลาดตอบรับแรงและพร้อมใจกันทิ้งสินทรัพย์ปลอดภัยขนาดนี้ มันมีแค่ตัวเลข ไอ เอส เอ็ม ตัวเดียวจริงๆหรอคะ หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นที่นักลงทุนเห็น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือตัวเลขดัชนีภาคการผลิตของ ไอ เอส เอ็ม ที่กระโดดจาก สี่สิบเจ็ดจุดเก้า มาอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาครับ
ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าดัชนีตัวนี้มันเหมือนเครื่องตรวจสุขภาพของภาคการผลิต ถ้าเกิน ห้าสิบ แปลว่าเศรษฐกิจกำลังขยายตัว ต่ำกว่า ห้าสิบ คือหดตัว
อืม
การที่มันไม่แค่ข้ามเส้น ห้าสิบ มาได้ แต่พุ่งไปถึง ห้าสิบสองจุดหก ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และชนะทุกคำคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์ มันจึงเป็นเหมือนการประกาศว่า คนไข้ฟื้นแล้ว และแข็งแรงกว่าที่ทุกคนคิด มีคำพูดของคุณไบรอัน แจ็คเกตเซนจาก Annex Wolf Management เขาบอกว่าภาคการผลิตเหมือนกำลังตื่นจากการจำศีลในฤดูหนาวอันยาวนาน และครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นของจริง
แล้วอะไรที่ทำให้เขาเชื่อว่ามันเป็นของจริงล่ะคะ
เพราะไส้ในของรายงานมันแข็งแกร่งมากครับ ตัวเลขสำคัญที่สุดคือคำสั่งซื้อใหม่ หรือ new orders พุ่งขึ้นเกือบ สิบ จุด เป็นการโตเร็วที่สุดในรอบเกือบ สี่ ปีเลย
โห สี่ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่คือสัญญาณบอกอนาคตครับ ว่าโรงงานต่างๆ จะมีงานทำไปอีกนาน และพอไปดูยอดคำสั่งซื้อคงค้างหรือ backlogs ก็กลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบหลายปี แปลว่าตอนนี้ผลิตของส่งไม่ทันแล้วด้วยซ้ำแถมสต็อกสินค้าที่ลูกค้าตุนไว้ก็ลดลงฮวบฮาบ
โอ้โห
แสดงว่าเดี๋ยวลูกค้าก็ต้องกลับมาสั่งของเพิ่มล็อตใหญ่อีกรอบ
ฟังดูเหมือนมีแต่ข่าวดีนะคะ แต่ปกติเรื่องแบบนี้มักจะมีอีกด้านของเหรียญเสมอ
ถูกต้องครับ ข่าวดีนี้มาพร้อมกับป้ายราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน
ยังไงคะ
เพราะในรายงานเดียวกัน ดัชนีราคาที่ผู้ผลิตต้องจ่ายเป็นค่าวัตถุดิบหรือ prices paid index ก็ดีดตัวขึ้นสูงสุดในรอบ สี่ เดือนเหมือนกัน
อ้าว
นี่คือสัญญาณแรกของแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่อาจจะกลับมาได้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากความกังวลเรื่องกำแพงภาษีที่อาจจะเกิดขึ้นทำเอาผู้ประกอบการต้องรีบซื้อของมาตุนไว้ก่อน นี่แหละครับ คือดาบสองคมที่เฟดต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด และเป็นเหตุผลที่ตลาดเชื่อว่าเฟดคงยังไม่กล้าลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้
โอเคค่ะ ภาพใหญ่เศรษฐกิจชัดเจนขึ้นมากเลย ในขณะที่เศรษฐกิจเก่ากำลังฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง ตัดภาพมาที่โลกเทคโนโลยี ก็มีบริษัทหนึ่งที่ทุกคนรักที่จะเถียงกันเกี่ยวกับมัน เพิ่งจะประกาศผลประกอบการที่เหมือนระเบิดลงกลางตลาดเลย นั่นคือ Palantir หรือ PLTR ค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ต้องคุยยาวเลยครับ หุ้น PLTR พุ่งไป แปดเปอร์เซ็นต์นอกเวลาทำงาน หลังจากประกาศงบ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ราคาร่วงจากจุดสูงสุดมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรทำให้มันพุ่งขนาดนั้นคะ
ที่มันจุดพลุติดก็เพราะรายได้ไตรมาส สี่ โตแบบมโหฬารถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแตะ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าที่คาดไว้เยอะมาก และที่สำคัญคือมันโตทุกส่วนจริง ๆ ทั้งลูกค้าภาครัฐ ลูกค้าเอกชนในสหรัฐ ผลงานดีเกินคาดไปหมดเลยครับ
แต่ที่ฉันได้ยินมาสิ่งที่ทำให้นักลงทุนฮือฮากันจริง ๆ ไม่ใช่ตัวเลขในอดีต แต่เป็นสิ่งที่บริษัทบอกว่าจะทำในอนาคตใช่ไหมคะ
ประเด็นอยู่ตรงนั้นเลยครับ Palantir ประกาศคาดการรายได้สำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ว่าจะอยู่ระหว่าง เจ็ดจุดหนึ่งแปด ถึง เจ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์
แล้วมันเยอะกว่าที่คาดไว้แค่ไหนคะ
เพื่อให้เห็นภาพนะครับ Wall Street ทั้งหมดคาดการตัวเลขนี้ไว้ที่แค่ หกจุดสองเจ็ด พันล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง
โห
คือมันสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้แบบคนละเรื่องเลย นี่คือการประกาศความเชื่อมั่นในตัวเองแบบสุดๆ แถม ซี อี โอ อย่างอเล็กซานเดอร์คาร์ฟยังเขียนจดหมายถึงผู้ถือหุ้น บอกว่ารายได้ที่พุ่งขึ้นนี้เป็นเหมือนรางวัลจากจักรวาล หรือ Cosmic Reward คือใช้คำได้ยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งก็เป็นสไตล์ของเขา และเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Palantir ไปแล้ว มันทำให้นักลงทุนรู้สึกว่ากำลังลงทุนในอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าแค่บริษัทซอฟต์แวร์ธรรมดาธรรมดา
แต่มันก็มาพร้อมกับราคาหุ้นที่แพงมหาศาลเลยใช่ไหมคะ ฉันเห็นตัวเลข พี อี ratio อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เท่า
ใช่ครับ
คือมันบ้าไปแล้วสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย พี อี คืออัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรต่อหุ้นนะคะ ยิ่งสูงก็แปลว่าคนยิ่งยอมจ่ายแพงเพื่อซื้ออนาคตของบริษัทนั้นๆ แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เท่านี่มันหมายความว่ายังไงคะ นักลงทุนเขาเห็นอะไรกัน
นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของตลาดที่กำลังซื้ออนาคตครับ นักลงทุนที่ซื้อ Palantir วันนี้ เขาไม่ได้มอง พี อี ของปัจจุบันแล้ว เขากำลังเดิมพันว่าแพลตฟอร์ม เอ ไอ ของ Palantir ที่ชื่อว่า เอ ไอ พี จะกลายเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ และหน่วยงานภาครัฐในอนาคต
อืม
ซึ่งถ้าพวกเขาทำได้จริง มูลค่า พี อี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เท่าในวันนี้ อาจจะดูถูกไปเลยก็ได้ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า
แต่บริษัทนี้ก็มีประเด็นเรื่องความขัดแย้งเยอะมากนะคะ ทั้งเรื่องการทำงานร่วมกับหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองหรือ ไอ ซี อี หรือแม้แต่นักลงทุนดังๆ อย่าง Michael Burry ก็เคยออกมาบอกว่าเขา short หุ้นตัวนี้ด้วย
ใช่ครับคำว่า short ในที่นี้คือการเดิมพันว่าราคาหุ้นจะตกนะครับ ซึ่งเบอร์รี่ก็เคยทำจริง
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์คือในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา มูลค่าบริษัทกลับพุ่งขึ้นเกือบ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์สวนทางกับที่เขาคิดเลยครับ
โอ้โห
ส่วนเรื่องความขัดแย้งก็เป็นอีกด้านของ Palantir ที่ต้องยอมรับ บริษัทถูกวิจารณ์หนักเรื่องแอป Elite ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยระบุพิกัดเป้าหมายให้หน่วยงาน ไอซ์ ซึ่งก็มีคนประท้วงเยอะ แต่ในมุมของ ซี อี โอ เขากลับมองว่าซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยแหละ ที่ช่วยสร้างกรอบการทำงานที่โปร่งใสและป้องกันการใช้อำนาจรัฐในทางที่ผิด มันเป็นบริษัทสีเทาๆ ที่มีทั้งคนที่รักและเกลียด แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีของเขานั้นทรงพลังจริง ๆ
โห พูดถึง Palantir แล้วนึกว่าความทะเยอทะยานจะสุดยอดแล้วนะคะ แต่เหมือนอีลอน มัสก์จะไม่ยอมน้อยหน้าเลย มีข่าวลือออกมาว่าเขากำลังจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือเอา SpaceX มารวมกับ xAI จริงเหรอคะเนี่ย
ข่าวนี้ใหญ่มากครับ และถ้าเป็นจริง มันจะสร้างบริษัทเอกชนที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้น ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกขึ้นมาทันที โดยมูลค่าประเมินที่อาจสูงถึง หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านดอลลาร์
หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้าน
ใช่ครับ มันคือการรวมเอาราชาแห่งอวกาศอย่าง SpaceX มารวมกับดาวรุ่งพุ่งแรงในโลก เอ ไอ อย่าง xAI เข้าไว้ด้วยกัน
แต่ทำไมต้องรวมกันล่ะคะ แล้วไอเดียที่เรียกว่า เอ ไอ ในอวกาศหรือ Space Based เอ ไอ นี่มันคืออะไรกันแน่ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลย
มัสก์เคยพูดไว้ครับว่า วิธีที่ประหยัดต้นทุนที่สุดในการประมวลผล เอ ไอ ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า คือการทำในอวกาศ
ทำในอวกาศ
ใช่ครับ แนวคิดของเขาคือ แทนที่จะสร้าง Data Center ขนาดมหึมาบนโลก ที่ใช้พลังงานมหาศาล และต้องการระบบหล่อเย็นที่ซับซ้อน เขากะจะส่ง Data Center ขึ้นไปโคจรรอบโลกเลย
อ๋อ
ซึ่งในอวกาศมันเย็นอยู่แล้ว และสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้เต็มที่ นี่คือวิสัยทัศน์ระยะยาวของเขาครับ
ฟังดูสุดยอดมาก แต่ในระยะสั้นเหรอคะ การรวมกันนี้มันมีประโยชน์อะไรที่จับต้องได้มากกว่านั้นไหม
มีแน่นอนครับ และนี่คือเหตุผลหลักในเชิงธุรกิจเลย มันคือการแก้ปัญหาคอขวดทางการเงิน
อืม
ทุกวันนี้ xAI เป็นบริษัทที่เผาเงินหนักมาก น่าจะเดือนละเป็นพันล้านดอลลาร์ เพื่อเร่งพัฒนา เอ ไอ ให้ทันคู่แข่ง ในทางกลับกัน SpaceX โดยเฉพาะธุรกิจอินเทอร์เน็ตดาวเทียมอย่าง Starlink ได้กลายเป็นแม่วัวแด่เตียน หรือ Cash Cow ที่สร้างกระแสเงินสดได้อย่างมหาศาลไปแล้ว
อ๋อ ก็คือเหมือนเอามาอุ้มกัน
ถูกต้องครับ การรวมกันครั้งนี้จึงเหมือนกับว่า SpaceX จะกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงชั้นดีให้กับ xAI โดยที่มัสก์ไม่ต้องวิ่งออกไปหานักลงทุนข้างนอกบ่อยๆ
เท่ากับว่ามันจะกลายเป็นจักรวรรดิเทคโนโลยีที่ครบวงจรมาก ๆ เป็นเครื่องจักรนวัตกรรมที่ผลิตทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเลย
ใช่เลยครับ แต่มันเป็นจักรวรรดิที่มาพร้อมกับความเสี่ยงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเหมือนกัน เพราะมันคือการรวมทุกอย่างไว้ที่ศูนย์กลางอำนาจของคนคนเดียว ถ้าการตัดสินใจของมัสก์พลาดขึ้นมา ผลกระทบมันจะมหาศาลและเป็นวงกว้างมากครับ
ค่ะ
แต่นั่นก็คืออนาคต ตอนนี้พวกเขามีแผนจะยื่นขออนุญาตปล่อยดาวเทียมเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านดวง และที่สำคัญคือมีข่าวว่า SpaceX อาจจะ ไอ พี โอ เข้าตลาดหุ้นภายในปีนี้ด้วย
จริงเหรอคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงนี่จะเป็น ไอ พี โอ ที่คนทั้งโลกรอคอยเลยครับ
โอเคค่ะ เราเห็นทั้งภาพเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และความฝันทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ แต่ทั้งหมดนี้ก็อาจจะสะดุดได้ถ้าการเมืองไม่นิ่งใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
เรามาปิดท้ายกันที่ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์กันบ้าง เริ่มจากข่าวดีก่อนละกันค่ะ
ข่าวดีมาจากความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอินเดียครับ มีรายงานว่าทรัมป์กับนายกโมดีได้บรรลุข้อตกลงที่เรียกว่าสัญญาสงบศึกทางการค้าได้แล้ว
รายละเอียดเป็นยังไงคะ
ถ้าจะสรุปแบบง่ายๆนะครับ ฝั่งที่สหรัฐยอมให้คือ ลดกำแพงภาษีสินค้าจากอินเดียเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์และยกเลิกภาษีพิเศษที่เคยตั้งขึ้น เพื่อตอบโต้ที่อินเดียไปซื้อน้ำมันจากรัสเซีย
แล้วอินเดียให้อะไรตอบแทนคะ
ส่วนฝั่งที่อินเดียยอมให้คือ หยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ลดกำแพงภาษีสินค้าสหรัฐเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคือ สัญญาว่าจะซื้อสินค้าจากสหรัฐมูลค่ากว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ครับ
win-win ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วตลาดตอบรับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ตลาดหุ้นอินเดียดีใจมากครับ ดัชนี Nifty Futures พุ่งขึ้นทันที สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ค่าเงินรูปีก็แข็งค่าขึ้น เพราะความกังวลเรื่องสงครามการค้ามันหายไปครับ
ค่ะ
ส่วนคำถามว่าแล้วอินเดียจะไปซื้อน้ำมันจากใครแทนรัสเซีย ก็มีข่าวว่าอาจจะหันไปซื้อจากเวเนซุเอลาและบราซิลแทน เป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัว
แต่ในขณะที่ความสัมพันธ์กับอินเดียดูจะราบรื่น ตัดภาพกลับมาที่วอชิงตันดีซีเอง กลับมีระเบิดเวลารออยู่เรื่อง Government Shutdown ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สถานการณ์ในประเทศยังคงตึงเครียด ปมขัดแย้งหลักอยู่ที่งบประมาณของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหรือ ดี เอช เอส ครับ
ขัดแย้งกันเรื่องอะไรคะ
คือพรรคเดโมแครตไม่พอใจการทำงานของหน่วยงาน ไอ ซี อี ที่ดูแลเรื่องคนเข้าเมือง เลยยื่นคำขาดว่าต้องมีการปฏิรูป เช่น เจ้าหน้าที่ต้องติดกล้อง body cam ตลอดเวลา แต่ฝ่ายรีพับลิกันสายแข็งไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้ทำให้การเจรจางบประมาณยังไปไม่ถึงไหน
แล้วถ้ามัน shutdown ขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบคืออะไรคะ
ผลกระทบที่เห็นแล้วคือ กระทรวงแรงงานต้องเลื่อนการประกาศตัวเลขจ้างงานประจำเดือนมกราคมออกไป ซึ่งเป็นตัวเลขที่นักลงทุนทั่วโลกรอดูอยู่ ถ้ามันยืดเยื้อฤดูการยื่นภาษีของคนอเมริกันก็จะวุ่นวาย พนักงานรัฐบาลหลายแสนคนอาจจะต้องหยุดงานชั่วคราวโดยไม่ได้รับเงินเดือน
อืม
ซึ่งทรัมป์เองก็ออกมาเตือนเลยนะครับว่า เราจะมี shutdown ที่ยาวนานและไร้สาระไม่ได้ มันจะทำร้ายประเทศ เพื่อกดดันให้ทั้งสองฝ่ายรีบหาข้อสรุปให้ได้
ฟังทั้งหมดแล้วสรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ ดูเหมือนตลาดตอนนี้กำลังถูกขับเคลื่อนด้วย สอง พลังที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ
พลังหนึ่งคือความจริงที่จับต้องได้อย่างตัวเลขเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแข็งแกร่งมาก แต่อีกพลังหนึ่งก็คือความหวังที่ยิ่งใหญ่ในเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง เอ ไอ และอวกาศที่ราคามันวิ่งไปไกลเกินกว่าจะอธิบายด้วยพื้นฐานปัจจุบันได้แล้ว
เป็นการสรุปที่ดีมากครับ ตลาดกำลังยืนอยู่บนสองขาที่ว่านี้จริง ๆ แต่ในความแข็งแกร่งและความหวังนี้มันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจที่ดีเกินคาด ก็แปลว่า ความหวังที่ว่าเฟดจะรีบลดดอกเบี้ย ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปอีก ความผันผวนทางการเมืองเรื่อง shutdown ก็ยังเป็นตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้
และที่สำคัญที่สุด
และที่สำคัญที่สุดคือการประเมินมูลค่าของหุ้นเทคโนโลยีที่สูงลิ่ว มันยังคงเป็นคำถามใหญ่ว่า ราคาที่เห็นกันอยู่นี้ มันสะท้อนความหวังที่มากเกินไปหรือเปล่า
น่าสนใจมากค่ะ มันทำให้ฉันเกิดคำถามชวนคิดขึ้นมาว่า ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังถูกพัฒนาให้ไปไกลถึงนอกโลกเพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อนของมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกัน ปัญหาพื้นฐานบนโลกอย่างการเมืองและเศรษฐกิจ กลับยังคงเต็มไปด้วยความขัดแย้งและคาดเดาได้ยาก ระหว่างการลงทุนในความหวังที่ยิ่งใหญ่ กับการรับมือกับความจริงที่อยู่ตรงหน้า อะไรคือสิ่งที่ท้าทายกว่ากันในโลกยุคใหม่